ชาภูวพัฒน์ค่ะ เป็นนักกายอุปกรณ์อยู่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สังกัดภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดค่ะ มีคนหนึ่งอะค่ะตัดขาระดับใต้เข่าอะค่ะ ใส่ขาเทียมเป็นขาแรก
คุณยายคนนี้ถูกตัดขาทางโรงพยาบาลก็ทำขาเทียมให้ครับวันนี้ก็มารับไม่เคยใช้คุณเจ้าหน้าที่ก็อธิบาย
อ่าพอดีไหมคะยาย
อืมรู้สึกก็จะหลวมนิดๆนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหลวมนะคะ ยายใส่ถุงเท้าเข้าไปได้เลยค่ะ
แล้วถ้ายังหลวมอีกล่ะ
ก็ใส่ถุงเท้าซ้อนเข้าไปอีกได้ค่ะ เนี่ยใส่ได้ถึงห้าคู่เลยนะคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าขาจริงเนี่ยพอหายบวมเนี่ยมันจะเล็กลงหน่อยครับมันก็จะหลวมใส่ถุงเท้าที่ขาจริงให้ใหญ่จนคับรูขาเทียมพอดีก็จะเดินได้ครับขาปลอมก็ไม่หลุดใส่ไปได้ถึงห้าคู่เลยล่ะ แล้วหลายวันต่อมา
ไอ้หนู
อ้าว อะไรคะยาย
ขามันหลวมเนี่ย
เอ้า ก็บอกให้ใส่ถุงเท้าไง
ใส่แล้วยังหลวมอยู่เลยอะ
ก็บอกให้ใส่ได้ถึงห้าคู่
ก็ใส่ห้าคู่แล้วมันก็ยังหลวม
ฮะ ใส่ห้าคู่แล้วก็ยังหลวม
เออ
เฮ้ย ไหนยายใส่ยังไง
ใส่อย่างนี้ไง
ฮะ ใส่ยังไง
เออ
โอ้ยจะบ้าเหรอใส่ถุงเท้าที่ขาเทียมใส่ทำบ้าอะไรเรายายโอ้ยเขาให้ใส่ที่ขาจริง
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่
เออเอานับทำไมเนี่ย
ยาย เขาไม่ได้ให้ใส่ตรงนี้ เขาให้ใส่ตรงนี้
บ้าถุงเท้าก็ใส่ที่เท้าสิถ้าใส่ตรงนี้เขาเรียกถุงเท้าแล้ว
ถูกถูกถูกเข่าบ้านยายสิจะบ้าโอ้ยผลการวิจัยทางการแพทย์ใหม่เอี่ยมโดยคดีเด็ดการตัดขามีผลกับจิตและประสาทประสาทยายเนี่ยประสาทเสีย
ใส่ถุงเท้าถึงห้าชั้นนะคะได้ใส่ตรงจุดที่ที่เราบอกไว้ค่ะ ไปใส่ตรงเท้าเทียมข้างล่างอะค่ะ
ขอขอบคุณคุณสุวิชาเตชะภูวพัฒน์กายภาพบำบัดโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาเจ้าของเรื่องใส่ถุงเท้าผิดที่